สวัสดีครับ ผมชื่อเจ๋งนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนีมปกรณ์ลำนะครับ
สวัสดีครับ ผมเจมส์จักรพันธ์
สวัสดีครับ ผมกายฮานินะฮะ
สวัสดีครับ พับกบ วันนี้พบกับพวกเรา Haneechanne นะครับ วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการจีบสาวนะครับ เอาใจวัยรุ่นกันนิดหนึ่งกติกาก็มีว่าเราจะแข่งกันนะครับ ในการจีบสาวผ่านแอปแอปหนึ่งหาคู่ในโทรศัพท์นะครับคอนเซปต์เนาะก็จะมีอยู่ 4 ข้อหลักๆเลยทีเดียวเชียวก็ชื่ออายุนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ช่องทางการติดต่อ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram นะ หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะครับหรือว่าช่องทางการติดต่อ เราจะมีเวลาให้แต่ละคนนะ7นาทีนะครับ ต้องได้ตามนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครไม่ได้ตามนี้ แน่นอนย่อมมีบทลงโทษนะครับ ช่วงนี้ครับสนับสนุนโดยน้ำพริกแม่พิมพ์อ่อน แล้วก็ช่องทางการซื้อนะครับ ติดต่อข้างล่างแฟนเพจนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ 096 823 8760 นะครับ แม่พิมพ์อ่อน บอกเลยว่า สาม
สามหุน
หอมมากครับ กระเทียมเจียวเยอะไปหน่อย
เอาไว้กินกับอะไรฮะ
กินกับน้ำพริกทั่วไปนะครับ หรือว่าจะเอาไปใส่ทางด้านของก๋วยเตี๋ยวนะครับ ช่วงนี้ ได้เวลาสมควรแล้ว
รอสักครู่นะ จับคู่นานเกิน โห30 ปีแล้วนะเนี่ย
ฮัลโหลเจ้า
โอ้ยสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ครับ
อยู่อำเภออย่างเจ้า
อ๋อ เปิ้ลเป็นคนห้างชาร์จนี่ครับ อยู่ลำปาง
นอยเนี่ยมันดูก้อยเนาะ70 กิโลไปแล้ว
ตัวอยู่ที่ไหนครับ
อยู่เชียงใหม่
อ๋อ อยู่เชียงใหม่
หนูเคยโดนบูลลี่เสียงอ่ะ
<laughs> ไม่เสียงน่ารักดี เสียงสำเนียงเชียงใหม่น่ารักดี
คนจอมตองเนี่ย
อ๋อ ตัวคนจำตองกะ
แม่
อ๋อแต่ก่อนเปิดกับไปมันอยู่
ไปอย่างอ่ะ
ไปหาสาว <laughs> เอาเล่นเอาเล่น ไปแอลครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
19
เอ๊ะเดี๋ยวไปอายุ18อยู่
อ๋อ ตัวจี้อย่างก็
ครีมขอ
<laughs> คอฮะอะไรอย่างก็
ขอคอย สระอีมอแม่
ขิม อ๋อ ขิมชื่อขิม
มอแมวแต่แล้ว แล้วก็มอแมว
ขิม เป็นมีอย่างคือตัวจ่วยนิดหน่อยได้ก่อน
ไอ้หยอง
ตัวเจอบอกฮักเปิ้นได้ก่อน
เฮ้ยพี่ตีบอกรักให้หน่อย
เอ้ยเอาตัวเนี้ยบอกฮักว่า หนูรักเปิ้นฮักเบ้นนะ
อีเหี้ย แล้ว
ถ้าตัวจอยเปิ้นนี่เปิ้นจะรอดแล้วนะ
อ่ะจะบอกกันละ
โอเคครับ
ไม่ทำตัวเด้อ
อี
เจ็บเก้ ไอ้สัตว์รอดหนึ่งว่ะ
รอดไปแล้ว
รอดแล้วครับหนึ่งคน
กูเจอ
อ่าถ้าแถ
ขอบคุณนะฝากติดตาม
มได้ก็ ตัวมีช่องทางการติดต่อก่อนแบบ ว่าไอ
เด้อสู เอาใหญ่จริงๆไง
อันเก่า IG แต่มาก็ได้
ไอเดีย AHIM
เดี๋ยวกำหนึ่งนะเดี๋ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวมันได้จริงว่ะ
ไออย่างก็ IG ชื่ออย่างก็
สวัสดีครับ
ครับผม พี่เป็นคนที่ไหนครับ
พิษณุโลกครับ
อ๋อพิษณุโลกพี่ชื่ออะไรครับฮะ
ชื่อหญิงครับ
หนิง
หญิง
หญิงครับชื่อหญิงนะครับพี่ทำอะไรอยู่ครับ
ไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรนั่งนั่งเล่นนอนเล่นเหรอพี่
อ่า
อืม ผมชื่อเจมส์นะครับ
แก่ อะไรนะ
ผมชื่อเจมส์ครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับผมพี่มีแฟนยังครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
ผมอายุ22ครับ พี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อ 19
19ฮะ19หรือ29ครับ
19ค่ะ19 แก่เนาะแก่
19 อ๋อ ครับครับครับ
แต่แก่
อ่า <laughs> ไม่แก่ครับแล้วมีแฟนยังครับ
มีแล้ว
มีแล้วเหรอครับแต่ บอกรักผมได้ไหม
ทำไมอ่ะ
บอกรักผมหน่อย
เพราะเหตุใด
อืมเพราะเหตุใดอ่ะ
อืมบอกเหตุผลมาเลย
เพราะว่าผมรักพี่ไงผมบอกพี่ได้
อะไรนะ
เพราะว่าผมรักพี่พี่บอกกลับได้ไหม
มันยังไงอ่ะ
อืม รักเจมส์นะครับอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ไม่
โอ้
เราเนี่ยไม่รู้จัก
อ่า ผมขอ
ปั่นเหรอฮะ
พี่พี่เล่นไอจีไหม
เป็น
ผมขอไอจีหน่อยได้ไหม
จะทำไมจะปั่น
ไม่ปั่นนะครับผมไม่ได้เอาเครื่องปั่นมา
ตีน ไม่ชอบอะ ไม่เล่นนะไม่เล่น
เล่นเล่นต้องเล่นครับเมื่อกี้ผมขอไปอยู่
มึงเล่นคนเดียวเลย
อืม
เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้อย่าแรงอย่าแรง
อ้าหลุด
อะอะไรอ่ะ
หลุดแล้วเนี่ยทุกคน
อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
สายหลุดครับวันเนี้ย
อ้าว
อันนี้แล้ววางไงเขาคนวางไง
มึงก็เล่นคนเดียวเถอะ เขาบอกมาอย่างนี้นะ
โดน มาลูกมาเขามาชิงกันเนาะ เขามาชิงกันเจมส์
เออ
ฮัลโหลครับชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อแอนนี่
โอ้แอนนี่ ย่าลูกครึ่งเหรอฮะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เราเป็นคนที่ไหนครับเนี่ยแอนนี่
คนเชียงใหม่ค่ะ
คนเชียงใหม่ นี่เราเรียนอยู่เหรออายุเท่าไหร่
คือ18
กลัวกูยากว่ะ ยากแล้วอ่ะ <laughs> ยากพี่ อายุ18นะอ๋อเรียน
เล่นอะไรกันอยู่
เปล่าไม่ได้เล่นอะไรครับ
อ๋อ
ทำไมหรอ
ก็ถามเฉยๆจะได้ช่วย
เอางี้ ใจช่วยคุณบอกว่าผมก่อน
อ๋อต้องบอกรักเนี่ยเหรอ
โอ้อะไรจะเยอะขนาดนั้นวะ
บอกแล้วเลย
บอกรักเนาะ
มึงเขินหรือมึงร้องไห้เนี่ย
เอางี้ผมไม่บอกรักดีกว่าผมขอช่องทางการติดต่อได้ไหม
ไม่เอาไม่ให้
กูโดนลงโทษแล้วเนี่ยจริงๆนะอันนี้คือกูโดนบีบแป้งใส่หน้าเลยช็อตนี้นะถ้าว่าถ่ายเทคจริงๆนะเนี่ย โอ้ไม่ให้ด้วย ตายเลยเสียใจว่ะ อันนี้มี IG ไหม มี IG ป่ะ มี IG ไหม
ทำอะไรกันอยู่อะ
เปล่าไม่ได้ทำอะไร ก็อยากได้ IG ไงไม่ได้เหรอ มันไม่เห็นจะเสียหายเลยนี่ใช่ไหม เออมีคนติดตามเพิ่มไปอีกหนึ่งคนจะเป็นอะไรไปใช่ไหม ดูสิอย่าทำจำกัดดูสิ อันนี้อย่างเงียบสิ อันนี้
อะไรนะ
อย่างเงียบสิเออไอจีอะ
5 บาท
ไอจีไอจีไอจี yeah you touch me
โอนมาก่อน5 บาท
you touch me แล้วผมจะส่งอันนี้ไปที่ไหนล่ะ เออ
หืม
หมายถึงสลิปโอนอะไรเงี้ยเออจะรู้ได้ไงว่าโอนแล้วอะไรเงี้ย
ก็เดี๋ยวถ้ามันเข้ามันข้อความ
อันนี้พูดจริงจังด้วยนะเนี่ยโอ้โหให้โอนจริงด้วย
เออ จริงจัง
อืมทำไมอ่ะ
5 บาท
5 บาทเลยโห
ห่วงอะไร5 บาทเอง
ไม่คุณเอาห่วงอะไร <laughs> ทำไมถึง5 บาท ไอจี
ไม่ให้โอ้ย ไหนอะ ไหนอะ ไหนอะโดนแป้งอะไหนอะ
ไม่ไอจี
ไม่ให้โว้ยไม่ให้โว้ย
ไอ้นี่ช่วยกันทำมาหากินหน่อย เอาเก็บไว้ก่อนดิ เดี๋ยวรอก่อนสิมันยังไม่ครบนาทีเลย
ถาดอะถาดคุกกี้แดงอะแล้วก็ตีหัวไม่มีบ้างเหรอ
เอางี้ เอางี้เอางี้ตอนเนี้ยคุณที่คุณคุยอยู่เนี่ยคุณรู้เปล่าว่าผมเป็นใคร
ใคร
รู้ปะล่ะ
ไม่รู้
ผมก็เป็นคนธรรมดาที่ทะลึ่งนิดหน่อย ลามกนิดน้อยแต่รักคุณ100%นะจ๊ะ
ทำไมอะ
君の虜にならしななきっとเอางี้ โอเคผมชื่อเจ๋ง แล้วคุณชื่อแอนนี่ โอเคเรารู้จักกันแล้วคราวนี้ขอไอจีไหม
ไม่เคยเห็นหน้าให้ไอจีไม่ได้ ต้องเคยเห็นหน้าก่อน
ก็เดี๋ยวให้จีไปก็ได้เห็นไหมล่ะใช่ไหมล่ะ
เฮ้ยเหนื่อยเว้ย
กูเนี่ยต้องเลย หยอกเล่นหยอกเล่นโอเคสรุปไอจี
เอาแน่โดนแป้งแน่
เอาแน่มันจะโดนได้ดอยมันอยู่ครบนาทีเตี้ยแหละ เออ
ต้องครบนาทีด้วยเหรอ
กระโดนกะ
อันนี้คนจบต่อ
ถ้าครบนาทีกระโดนกะ ตัวแค่หันก็ตัวแค่
อันนี้คนจบ
หันตัวแค่หันเสียงตัวเกาออกคลิปเปิ่นก็
อันนี้คน จบต่อ คลิปไหน
ไอ้ตัวยักษ์ตัวแค่หันก็น่าเออถ้าตัวแค่หันตัวเฮ้ยไอจีมันมาก่อนมันจะได้ส่ง
ต่อโดนโว้ย ไม่โว้ ยไม่โว้
อุ้ย
ยไม่ให้โว้ย
มึงโดนแล้วไอ้เหี้ย โดนแล้ว
งั้นไอ้เหี้ยกูเปิดมากูโดนเลยเหรอเนี่ยพี่
โดนแล้วโดนกูแล้ว ขอโทษค่ะแก้เล่นเฉย
อ๋อแกล้งเล่นแหมก็ให้จริงแหละ
เพื่อน เพื่อนพี่ส่งหนูมา
ฮะ
เพื่อนพี่ส่งหนูมาแกล้งพี่
เหรอ
เตรียมกันตอนไหนวะ
บอกว่าให้ปั่นพี่พี่ขอไลค์ห้ามตอบอะไร
สรุปกับคุณแอนนี่ตอนนี้เหลือแค่1 นาทีครับมันลุ้นกันดีกว่าว่าจะได้หรือไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็คือโดนนะครับตอนนี้ขอครั้งสุดท้ายนะครับคุณแอนนี่ขอ Instagram หรือว่า Facebook Line หน่อยครับในช่วงเวลาที่มันเหลือและจอด <laughs> นะคุณแอนนี่นะ งั้นคุณ บอกรักชื่อเจ๋งนะขอเสียงอ้อนๆหน่อย
ไม่รับโว้ยไอ้เจ๊ง
ไปไงต่อ ไม่ถ้ากูเจอ
อย่าร้องไห้อย่าร้องไห้
อะไรนะ
อย่าร้องไห้อย่า
หมดเวลาแล้วครับผมหมดเวลาแล้ว
โอเคครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะ ไปติดตามด้วย
สนาก็ติดตามด้วยนะโดนแล้วมึงโดนแล้ว
อันนี้คือผมโดนใช่ไหม โอ้โหเหี้ยเปิดมากูโดนเลยเหรอวะ
กระจอกมึงอะ
เย้ย
รักนะรักนะ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับ
เฮ้ยบอกให้เขาติดตามด้วย
เดี๋ยวค่อยพิมพ์บอกเดี๋ยวค่อยพิมพ์บอกเช่นนี่คือโดนเลยใช่ไหม
คุณเคยลองหาคู่ในเมืองเดียวกันไหมคุณ
นี่คือไม่ใช่เลยนะครับร้อนจริง อันนี้คือร้อนจริงๆแล้วไม่ใช่
บอกให้เปิดพัดลมมาหานี่หันพัดลมเข้าหาไหม
เอฟเฟกต์
ก็คงดูไปแล้วนะครับหลายๆคนนะฮะโดนบ้างไม่โดนบ้างวันนี้ผมจะไม่โดน ดูไว้ นะฮะวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ง่ายๆกันแล้วกันนะครับเหมือนแบบเรื่องที่ผู้ชายทั่วไปเขาทำกันก็คือจีบหญิงดูว่าผมจะจีบติดหรือเปล่าเดี๋ยวดู
ฮัลโหล
อ๋อได้ยินแล้วฮะสวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับเนี่ย
สวัสดีเบลสวัสดีเบล
ครับสวัสดีเบลครับชื่ออะไรฮะ
ชื่อเนย
ชื่อเนย
อืม
เป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
คนเชียงราย
เชียงรายเลยเหรอ หูไกลอ่ะ
โอ้โหไกลไกลมากเลยโอ้โห
อ่าเราเล่นผมชื่อกายนะครับเป็นคนลำปางนะฮะ
อีเป็นคนลำปางกะ
ครับผมเป็นคนลำปางครับ
ลำปางลำพูนเชียงใหม่
แป้น่านพะเยาลงไปทางใด เข้าเรื่องกันเลย ตัวอายุตัวใดเนี่ย
อายุ18
18อยู่กะ
แม่น
ถ้าเปิดบอกว่าเปิด14ตัวจะเจี๊ยบเปิ่นกันเนี่ย
บะเจือ
พี่ซีมันบอกเลย
อ่ะผมอายุ22อยู่นะครับ
โอ้เท่าแล้ว
โอ้โหเจ็บคำนี้เจ็บใจเลยอ่ะ เนยมีแฟนล่ะ
บอกมี
โสดกะ
แม่น
จีบได้ก่อนล่ะ
อืม บาบอ
เอ้า โสดแต่นี้
โสดแต่100%
ขอ Facebook ได้ก่อน
โอ้ โอ้กันแต่กี้นี่ไหนยังพูดจือเลยน่ะนะ
ก็บอกแล้ว
เดี๋ยวก่อนกะ
ก็บอกแล้วว่าเปิ้นชื่อกาย
ว่องว่าได
ก็บอกแล้วตัวใครหัวอีอีอยู่อ่ะ
มาได้มาได้เราต้องพูดจักกันก่อน
ครับผมชื่อกายอายุ22นะครับเป็นคนลำปางเนาะ
อืม
เอาชื่อพ่อแม่เป็นตัวบอก
ว่าเอา
เอาเบาเนาะ เพื่อได้ใช้นามสกุลเขาไง
อ๋อน้ำสกุลอย่างน้ำสกุลอย่าง
คนเจียงไฮ้ อยากเป็นเขยเจียงไฮ้จังเลยครับ
เฮ้ย
หยอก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 
เรายังเรียนอยู่ก่อน
อ๋อผมเรียนจบแล้วครับ
อ๋อทำงาน
ใช่ทำงานครับ
อืม
ขอไอจีหน่อยได้ไหม
ไอจี
จ้ะ
โอเค
เย้เค โอ้ย
ชื่อไอจีเนี่ยนะ
เนย
N
เขียนเป็น NOEY
หูกอันใดนะ
noey.ky
จุด KY
เออ
ครับ
อืมอันน่ะ
โอ้ยไอ้หูปขาวดำนี่แหละ
อืม
แอดไปเลยได้ไงแอดได้นะ
โอ้โคตร
เฮ้ย
มีแหมเรื่องอันนี้อยากขอร้อง
รีบกะรีบกะ
ไม่ไม่ไม่คืออันนี้อยากขอร้องขอร้อง
ไอ้อะ
เนยช่วย บอกฮักจิมได้ก่อนครับ
บอ
เอ้าทำไมอ่ะ
อืม บอกอีอ่ะ
ก็แค่ อยากได้ยินเสียงน่าฮักน่าฮักแบบตัวเองไง
บอ
ว้า บ้าบอบ้าบอบ้าบอ
บอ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 
อ่าโอเคได้ไอจีก็ดีแล้ว
อืม
ขอบคุณครับ
เชี่ยของจริงว่ะ
ขอบคุณมาก
แม่งเฮียกูไม่ได้อย่างนี้มั้งวะ
กูเขิน เหี้ยกูเขิน
เฮ้ย ทำไมวะ
อ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณเนยเนอะเดี๋ยวจะได้ไปสานสัมพันธ์ต่อในไอจีกันแล้วกันนะครับ
เฮ้ยฝากช่องทาง
ขอมากี่คนแล้วนี่
อ๋อ ไม่ได้ขอตัวคนแรกก็คือเปิ่นกำลังเคยเล่นแอปนี่ไงแล้วก็เจอเลยเจอตัวเลยเจอ
อี อี
จริงจริง
อืม
เพราะเป็นโทรศัพท์ของเปื่อนไงแล้วเปื่อนมันต้ากันเนี่ยมันได้อะครับ
อ๋อ
อืมแต่บอกฮักเลยก่อน
ก็
ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณเนยมากครับผมติดตามพวกเราได้ใน
ฮานี่
Haneechannel กันแล้วกันนะครับดูได้ใน YouTube ก็แล้วกันเนอะอันเดี๋ยวถ้าจะได้ถ้าคลิปออกแล้วเดี๋ยวส่งไปให้ในจีดูเด้อน่ารักมากเลยเสียงน่ารักมาก
มีคนสัมภาษณ์ต่อ
อยากคุยต่อแล้วดิ
เฮียกำไรแล้ววันเนี้ยจริง
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
อ๋อชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อโบ๊ทค่ะ
อ๋อ อ๋ออยู่จังหวัดไหนล่ะครับผม
อยู่ลำปางค่ะ
โอ้ผมก็คนลำปางนะครับผมคนที่ไหนเนี่ย
ผู้สามารถศาสตร์กับเจ้า
แถวแถวอำเภออะไรครับอำเภออะไรครับ
อำเภอเกาะคาเจ้า
เอา บ้านผมอยู่ห้างฉัตรอะครับ
อ๋อไก่ไปเนอะ
โอ้บักไก่เลยนะครับผม และ
หายใจก็ถึงแล้ว
ละหายใจก็ถึงแล้วระยะทางไม่สำคัญขอแค่ใจเราไม่ทิ้งกันก็พอครับทุกวัน
ตัวเต็งมาว่ะ
จะใกล้จะไกลมันไม่สำคัญเพราะทุกอย่างมันอยู่ที่ใจไม่ใช่ระยะทางนะครับผม
กู
เอาแล้วเรียนอยู่ที่ไหนล่ะครับ
อ้าวเฮียนอยู่ที่กรุงเทพเจ้า
อ๋อแต่กลับบ้านล่ะครับคิดว่าผมไม่คิดจะพาให้เฮามาฮู้จักกันเลยครับทุกวันนี้
เจ็ดเข้
ผมอยู่เป็นโสดด้วยมีสาเหตุดีก็อยู่เป็นเซดด้วยมีเหตุผลนะครับ
คำคมเยอะจังวะ เยอะตัวเต็งมีสัตว์
ไอ้กระจบเทคนิคลำปางมาได้เป็น2 ปีแล้วนะครับนี่
อ้ายจะไปพังโบกเตียน้องยังไม่ได้ถาม
อืม อ๋อครับครับครับเปิ้ลผมขอโทษนะครับแล้วอายุเท่าหื้อนะครับนี่
เอาน้องหนุ่มกว่าอ้ายอะน้องถายอ่ะ
18เป็นครับ
ถูกต้องแล้วเจ้าเก่งพอ
เนี่ย เนี่ยคนเฮามันเคมีต้องการกับมันต้องอู้อย่างกันนักเลยนะครับเนี่ยใจเขาต้องการนะครับถ้าไอ้ซื้อหวยนี่ไอ้ก็ซื้อถูกแล้วนะนี่
แต่มาคำนี้อ้ายซื้อถูกก็ล่ะ
ถูกครับ
ถูกกี่
เออถูกถูกครับถูกสองตัวครับ
แต่กับเจ้า
ครับครับครับไอ้ว่าจะปานอกไปเรียกฟ้าใส่หมูกระทะเนี่ย ไอ้ว่าไอ้จะปานอกไปเรียกฟ้าใส่หมูกระทะนอกไปแต่ก็ไอ้ก็ครับ
เต็งซัด
น้องกินชาบูหรือกีละเจ้า
อ๋อครับ วันหลังก็ได้นะครับเนาะ
เจ้า
เจ้า แล้วเลิกเรียนคณะอย่างนี้ครับนี่
หน้าหมูกรอบ
แล้วบอกอู้กับแฟนกันครับเดี๋ยวนี้
อ๋อแฟนมันเผาไว้ตะวานี่เจ้า
โอ้ครับโอ้ไอ้ยินดีด้วยเลยครับเออไปใจไอ้เสียใจด้วยนะครับ
ไอ้เบี้ย
เจ้า
ครับครับ
แล้วเมียอ้ายเหรอ
โอ้ไอ้ว่าไหนมามีครับแต่ว่านี่มีไห่เอาไอ้เนี่ยกันเนี่ยใดเนี่ย
อ้ายต้องทำใจแล้วแหละ
ครับนั่นนะครับ
อ้ายกับป้าป้าข้างบ้านเลยก่ะ
เยอะของโบราณ
ไอ้บอกป้าครับไอ้ไปบ้านเนี่ยสอดเนาะ
บอกเลย
คุณแจ๊คครับบ้านเนี่ยสอด
บอกเลยว่าจูบปากมากระจายอะบอกเลย
เจ้า
ครับครับครับคนเหงาก็เงี้ยอยู่ยอมเดินไปแบบเหงาๆดีกว่าอยู่เดินทางเก่าแล้วมันเจ็บอีกอ่ะน้องนะน้อง
อ๋อเจ้าลูก
แล้วน้องน้องเล่นเฟซกะครับผม
เล่นเจ้า
อ๋อไอ้ขอเฟซน้องจิมนี่ก็ครับ
เจ้า
เออเออบอเฟซน้องเฟซน้องจริงเหรอครับ
เจ้า เจ้า
ครับเพื่อวันหลังมีอย่างก็ตามมาหาไอ้เลยนะครับ
ฝากช่องทาง
ครับ
ถ้าเกิดมีตังค์สักแสนนี่ได้ก่อ
โอ้บ่ใช่ปัญหาครับบ้านไอ้มีนา10ไร่ครับควายสามตัวครับน้องจะเอาอย่างก็ไอ้ยอมเพื่อน้องไอ้ยอมผมมือโดนได้หมดนะครับเนาะ เออ
หวยค่ะ
เออไอ้บอกผมได้ครับจะมีผู้ชายสักกี่คนที่จะอดทนตอนเรางอแงที่ยังแคร์ตอนเรางี่เง่า ดีแต่ก็ดีกว่าไอ้นี่ก็พระแล้วนะครับหัวเนี่ย
น้องอยากได้ผ้ารอ
โอ้บ่แม่นนะครับจ้านะดีกว่า
บาปนะสีกา
ดีกว่าไอ้เปิ้นว่าศีลข้อหนึ่งเขาห้ามฆ่าสัตว์ศีลข้อสองเขาห้ามลักทรัพย์และศีลข้อไหนบ้างเขาห้ามรักเธอใช่ไหม ครับครับครับขอบคุณครับ
เป็นไงเป็นไงพวกมึง แหมจีบไม่ติดไอ้นี่ก็พูดเยอะไอ้นั่นก็พูดโหดโดนผู้หญิงด่าอีก
ไม่คือมันแล้วแต่จริงๆนะ
ครับ
มันแล้วแต่คนจริงๆนะว่า
ใช่มันอยู่ที่ step ของคนอีกทีนึง
ไม่คือ step มันอีกอย่างหนึ่งนะจริงแต่ถ้าว่ามันจะเจอคนยังไงอย่างนั้นแหละแต่ผมว่ามันเจอคนห้าวไงจริง
กูโดนไล่ไปคุยเอง
แต่ผมบอกเลยว่าผมจีบผู้หญิงไม่เป็นผมรักครอบครัวครับจริง
คนรักครอบครัว
ครับ
โอ้ยยอมไอสัตว์ยอม
คือมันก็เลยทำให้เราแบบติดๆขัดๆอะไรพวกนี้
แต่ เกมคือเกม เกมเป็นเกม คุยกันไว้แล้วใครจีบไม่ติดอะไรนะอย่างแรกคืออะไรนะชื่ออายุแล้วก็
แต่ผมได้นะชื่ออายุอ่ะแต่ผมได้นะ
อ้าวมึงได้ช่องทางการติดต่อไหมอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้มึงได้อะไรอ่ะ มึงได้ชื่อกับอายุไม่ใช่เหรอ
อันนี้โดนจังวะอันนี้มันโดนตัดหมดไปเลยอ่ะคัดเลยปั๊บ
อ่ะโอเคลงโทษกันดีกว่าด้วยนี่แป้ง
ครับ
แป้งแคร์นะฮะ กับ
นี่
ลิปสติกนะ วันนี้เราจะมาทำอะไรดีดีกว่า เราจะมาทำอะไรดีกว่า ผมว่าหน้าแบบคุณเนี่ยมาขอเข้าเฟรมหน่อย หน้าแบบคุณเนี่ยนะ
ครับผม
หน้าตาดูดีสูงๆหน่อย
Yeah.
ผมจะแต่งให้แบบดีๆเลย
เกินแล้ว
เดี๋ยวดู
คือผมบอกคุณผู้ชมนะตอนนี้เลยนะว่าผม
เฮ้ยดีดีนี่ดี
ให้กูพูดก่อนได้ไหม
นี่ดีนี่ดีน่ารักน่ารักไง
ไอ้มันท้าได้ไม่เท่าไหร่ มันเข้าปากกู เหี้ย
น่ารักไงนี่
น่ารักชุบแป้งทอด
มึงไม่ต้องพูดเขามึงไม่ต้องพูดถึงเขาเดี๋ยวมึงก็โดน
ชุบแป้งแคร์เนี่ย
นี่
ชุบแป้งแคร์
เขาบอกว่า
เขาไม่ได้จ่ายนะ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนี่ยมันต้องแต่งหน่อยแต่งหน่อย
รีบด้วย
นี่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะมึง
ก็พูดไป
สีแดงแรงฤทธิ์เลย
อาปากหน่อยปากเอาสวยๆสวยๆน่ารักน่ารักน่ารักอุ้ยขอโทษขอโทษอุ้ยขอโทษขอโทษ
ขอบคุณ
มึงมากับแนนโน่เนี่ย
ต้องดูเองต้องดูเองต้องดูเอง
ดูเอง
กูว่ากูไม่รอด
เข้าปากว่ะ
น่ารักหน่อยน่ารัก
พี่มันเข้าปาก
เคยเห็นญี่ปุ่นไหมเคยเห็นญี่ปุ่นไหม
คิมิอาโตะ
ที่มึงร้องไงที่มึงร้องไง
เขามีเพลงน่ารักน่ารัก
เพลงน่ารัก
โจ้เจ้
มึงไม่รอดมึงไม่รอดไม่ต้องมองหน้ากูพี่
เป็นไงครับคนหล่อหล่อประจำแก๊ง รักครอบครัวใช่ไหมเราอ่ะไม่ถอดเสื้อจริงเหรอ
ไม่ถอดแล้วครับ
เอางี้ เดี๋ยวผู้หญิงจะหาว่าผมแกล้งเพื่อนผมเยอะไป
เตรียมกันมา
เดี๋ยวไปถามว่าเตรียมกันมา เอาเล็กๆไว้หน่อยเพื่อนผมน่ารักน่ารัก
ฝากอะไรไหม
นี่
โอ้พี่มึงความยุติธรรมที่ไหนวะพี่
เนี่ยเวลาการเราจะใช้แป้งเราต้องเขย่าก่อนนะครับ อุ้ย เอ้าไม่ใช่ทางนี้เหรอ อุ้ยขอโทษ โอ้เพื่อนกูขอโทษ
มองไงกินไม่ออก
เฮ้ยทาลิปหน่อยทาลิปหน่อย มึงอยากเอาญี่ปุ่นหรือเอาอะไรอ่ะ
โอ้โหคิมิโนโตะ
มึงอยากได้ญี่ปุ่น มึงอยากได้อะอยากได้ญี่ปุ่นไหม อยากได้ญี่ปุ่นหรืออยากได้ไงบอกเพื่อนหน่อย
ขอเป็นแบบคิโมจิ
เฮ้ย นี่กูจำได้อะไรญี่ปุ่นมึงทำปากปกติเลย
กิมมี
มึงทำปากปกติมึงหุบปากดิหุบปาก มึงเคยเห็นกิโมโนญี่ปุ่นไหม มึงอย่ายิ้มดิอย่ายิ้มดิเดี๋ยวมันไม่สวยอย่ายิ้มหุบปากดิเพื่อน นี่กิโมโนญี่ปุ่นไงมึงอยู่นิ่งๆมึง
ผมว่าแป้งมันน้อยไปนะพี่ผมว่า
โอ้โห ไอ้เหี้ยยำกันเองแล้ว
โดนได้กูนะ
นี่ญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นไง นี่น่ารักเพื่อนน่ารักนี่เป็นไง ญี่ปุ่น
ไหนๆขอหน้ามาโชว์กล้องกันหน่อย
อ่ะดูหน้าหน่อยญี่ปุ่น1กับญี่ปุ่น2
คิมิโนโตะ
หน้าใกล้ๆเลยชู
โอ้
5 4 3 2ใกล้ๆ นี่เหี้ยเติ้ลนี่เลย
โอ้ยตายแล้ว
เอาพี่ฝากไว้ก่อนแค่นั้นแหละ
โอเคครับ
บอกเลยไม่เดี๋ยวผมฝากไว้ก่อนแค่นี้แหละเดี๋ยวคอนเทนต์หน้านะ ผมบอกเลย คอนเทนต์หน้าเจอกันครับ
เจอไหน
ผมพูดแค่นี้แหละ
เฮ้ยโกรธกูโกรธอะไรกูปะเนี่ย
ไม่ได้โกรธครับพี่ไม่โกรธจริงแต่ช่วงเนี้ยอย่าลืมนะครับ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ จาก
ผลิตภัณฑ์
แม่พิมพ์
พิมพ์ออน
แม่พิมพ์ออนนะครับอยู่ไหน
น้ำพริกกากหมูนั่นเอง
ผลิตภัณฑ์ไอ้ผักมึงขายของให้เขาหน่อยสิ
น้ำพริกกากหมูแม่พิมพ์ออนนะฮะ
อ่ะฝากติดตามช่อง Haneechannel ของพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีแล้วก็อย่าลืมผลิตภัณฑ์นะนี่แม่พีมอนี่
ครับผม
แล้ว
นามิก
โอเคแค่นั้นแหละ
เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม